ใช้ชีวิตอย่างไรในแต่ละวัน ไม่ให้อุปทานมันกัดเอา อุปทานก็คือความยึดมั่นถือมั่น บรรดาฆราวาสหรือนักบวชก็ตาม แม้อุปทานเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาก็มองไม่เห็น เมื่อมองไม่เห็นก็ไม่สามารถที่จะละหรือคลายมันลงได้นั่นเอง ก็เลยต้องทุกข์กายทุกข์ใจ เพราะเข้าไปยึดถือเอาสิ่งนั้น หมายมั่นเอาสิ่งนั้นว่าเป็นของเรา ก็เลยถูกมันกัดเอา ต้องขออนุญาตใช้ภาษาที่ท่าน พุทธทาสภิกขุ เพราะว่าเป็นคำสั้นๆนะ แต่มีความหมายเข้าใจง่ายนะ ยกตัวอย่างให้เห็นถึงอาการเกิดขึ้นของอุปทาน ความยึดมั่นว่าเกิดขึ้น ตอนไหน เกิดขึ้นได้อย่างไร และเราจะคลายความยึดมั่นลงได้อย่างไร เช่นกรณีของเรา มีสัตว์เลี้ยงนะ หมาหรือแมวหรือสัตว์เลี้ยงอะไรก็ตามนะ มันมาอาศัยเราอยู่ที่บ้านโดยที่เราไม่ได้ไป ซื้อหามาเลี้ยง หรือที่เราไปซื้อหามาเลี้ยงก็ตามเนี่ย เราก็สามารถเลี้ยงดูให้อาหารมันได้นะ โดยไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่านี่ ของเรา แต่ถ้าเราเข้าไปหลงยึดมั่นนะ ถือมั่นเอาเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อนั้นอุปทานเนี่ย ก็เกิดขึ้นทันที เมื่อมีใครมาทำร้ายสัตว์เลี้ยงของเรา เราก็จะไม่พอใจ ก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างที่ มีตัวอย่างให้เห็น ตามข่าวทุกๆวัน ก็เกิดจากปัญหานะ ความทุกข์อก ร่ำไห้ถึงความหลงไหลนะเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยตาย เพราะเราเข้าไปมีฉันทะความพอใจในสิ่งสิ่งนั้นนั่นเอง หรือสัตว์ ที่เราเลี้ยง ที่เราไปซื้อหามาเนี่ย ถ้าเกิดไปมีฉันทะความพอใจ ก็จะเกิดความยึดมั่นถือมั่น นะยิ่งเกิดความยึดมั่นถือมั่นมากเท่าไหร่เนี่ย เมื่อสิ่งนั้นแปรปรวนไปเสื่อมไปตายไปเนี่ยเราก็จะทุกข์ทั้งกายทั้งใจ คือกินไม่ได้นอนไม่หลับ แม้อาหารก็ไม่ย่อย กายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักนะ นี้เรียกว่าถูก อุปทานความยึดมั่นมันกัดเอาแต่ถ้าเราเห็นว่าสิ่ง สิ่งนี้ นะ เป็นไปตามกฎ ของธรรมชาติ คือกฎของไตรลักษณ์ ก็คือมีลักษณะสาม ก็คือมีความเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงไม่คงที่ แปรปรวนไปเป็นธรรมดา นะเป็นทุกขังคือแตกสลายไปได้ดับไปได้ตายไปได้นั่นเอง มีลักษณะเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ที่จะยึดถือเอาว่าเป็นตัวตน นะ คือการเห็นถูกต้องตามกฎอิทัปปัจจยตา นะคือเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ ย่อมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นะ เพราะมีเวทนานั่นแหละคือความพอใจความไม่พอใจ จึงมีตัณหา ตัณหาก็คือความอยากนะ หรือความไม่อยากเพราะมีตัณหาจึงมีอุปทานความยึดนี่ ดังนั้นเมื่อเราเห็น ด้วยธรรมะจักษุหรือธรรมะจักขุงเนี่ย ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหรือธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะโดยเห็นว่า สิ่งนั้น ย่อมเป็นเช่นนั้นเองคือเป็นตถตาเป็นไปตามกฎธรรมชาติ กฎอิทัปปัจจยตา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเอาเป็นของเรา โดยที่เราก็ยังทำหน้าที่เลี้ยงดู นะสัตว์เหล่านั้นไปได้อย่างไม่ต้อง ยึดมั่นถือมั่น ว่านี่ของเรา หรือเมื่อมันเจ็บป่วย เราก็รักษาไปตามเหตุ โดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น เราก็จะไม่ทุกข์ หรือถ้ามันต้องตายไปก็ให้พิจารณาเห็นเป็นธรรมว่า นะมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่สิ่งที่จะยึดถือเอาเป็นตัวตนได้เลย ถ้าพิจารณาดู ให้เห็นเป็นธรรมะ หรือเห็นเป็นกฎของธรรมชาติ ก็จะมีแต่ได้ไม่มีเสียดังนั้นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ถ้าเราเข้าไปยึดมั่น เอาสิ่งใดก็ตามไม่ว่าจะเป็น บุคคล บุตรภรรยาสามีเป็นต้น ว่านี่ของเราหรือสัตว์เลี้ยงนะหรือสิ่งของใดๆก็ตามบ้านรถ ทรัพย์สินเงินทองมรดกต่างๆว่านี่ของเราเนี่ย เมื่อเรา ยึดถือเอาสิ่งนั้นเนี่ยสิ่งนั้นมันก็จะกัดเอาตามภาษาที่ท่านพุทธทาสยกขึ้นมาให้เห็นเป็นคำสั้นๆแต่มีความหมายเข้าใจง่ายไม่ยืดยาว